ค่ะเมื่อเช้าหลวงตาชี้ว่ายังมีตัวเรา เข้าไปดูจิต ค่ะ action ที่มีตัวเราเข้าไปดูจิตแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามีตัวเราเข้าไปดูจิตแล้วเราก็ไปทำ
เดี๋ยวก่อนเนี่ยไอ้หมอเขาตกใจงงเลยว่าเอ๊ะไปชีปุ๊กไปกับเราไม่ใช่เหรอ แล้วไปชีปุ๊กกลับมาหลง เอาตัวตนไปทำได้ยังไงเอาตัวนี้ต้องแก้ตัวดิดูสิ
โอ้พี่หมอคะบางอย่างมันก็ต้องเรียนรู้นะพี่หมอนะพี่หมอต้องเข้าใจนะคะ คือ มันแปลกมากพี่หมอคือตอนแรกเนี่ยค่ะมันเหมือนมันเข้าใจได้ไปเลยว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นอะไรก็ตามมันเป็นสังขารที่เกิดขึ้นอยู่ในใจที่มันคนละสเกลกัน แล้วพอไปเรื่อยๆ ความรู้สึกของใจเริ่มหายไป แล้วก็เริ่มเหลือแต่ตัวเรา <laughs> พยายามเข้าไปดูเข้าไปทำ มันลืมค่ะมันลืมจริงๆพี่หมอมันคือการลืม แล้วกลับไปเป็น อนุสัยเก่าๆแบบ ลืมไปเลย ค่ะ แล้วก็ แต่ว่าความแตกต่างมันจะมีนิดหน่อยนะคะหลวงตาก็คือว่า ถ้าลืมแล้วไม่เคยสัมผัสมาก่อน มันจะลืมยาวและยาวมากๆแต่อันนี้ก็ยาวนะคะหลวงตา <laughs> แต่อันนี้ก็ยาวค่ะแต่อันนี้ก็ยาวอันนี้ก็ยาวยอมรับว่ายาว ก็ ค่ะแต่มันก็แค่นั้นนะคะหลวงตา
เห็นไหมว่าแล้วหมอเนี่ยประเด็นหลักของทุกคนเนี่ยคือไม่ได้ชีพูก็คือลืมใจที่ไม่เกิดไม่ตายทำให้เกิดไม่ตายที่เป็นอมตะไปเลย เหมือนกับนี่เราสังคายนาใหญ่เลยนะ
กับขอการองค์หลวงตาแม่ชีด้วยเนาะ
เนี่ยครั้งเนี้ย
มันมีประเด็นหนึ่งที่ เป็นข้อสังเกตแล้วกันว่า คนส่วนใหญ่ทำไมถึงลืมใจ ก็มักจะพบว่าคนที่ลืมใจอ่ะ ก็คือคนที่หาใจ หาใจคือหาวิธีที่ไปเจอใจ มักจะลืมใจง่าย แต่คนที่รู้จักใจอ่ะ ไม่ค่อยลืมใจอ่ะ มันเหมือนกับที่องค์หลวงตาเคยบอกว่ามันพบกันครั้งหนึ่ง พบกันตรงนี้แล้วเราพบกันแล้วเรารู้จักกันแล้ว เรารู้จักแล้วเราศรัทธาในการพบ อันนั้นนะคือมันเป็นความศรัทธาที่จะบอกว่า อย่างที่ผมจะยอมใช้คำเดิมคือยอมศิโรราบก็คือยอมรับความจริงแบบนั้นจริงๆเลยก็คือมันไม่มีการหาทางอีกต่อไปแล้วมันไม่จำเป็นต้องหามันไม่ต้องมันคือมันมีข้อสงสัยไม่มีข้อกังวลไม่มีข้ออะไรทั้งสิ้น ผมมีความรู้สึกว่าอันนี้เป็นจุดที่สำคัญมากกับการที่ เพราะถ้าเราไม่ได้ มั่นคงและศรัทธาในรู้จริงอันนี้จริงๆด้วยใจจริงๆเนี่ย เราจะกลับไปหาทางใหม่ คำว่าหาทางใหม่คือกลับไปหาใช้วิธีเดิมคือหาทาง เนี่ยผมถึงเข้าใจว่า เหมือนกับตอนเนี้ยสมมติว่ามีคนมาพูดกับผมเรื่องทางเนี่ย คุณไม่ต้องพูดกับผมอะ เหมือนผมชอบผู้หญิงคนเนี้ยคุณไม่ต้องพูดกับผมแล้วผมชอบของผมคนเนี้ยคล้ายๆอย่างนั้นนะคล้ายๆสไตล์อย่างนั้นนะมันเป็น feel อย่างนั้นนะมันเป็นอย่างนั้นนะแม่ชีผมก็เลยเข้าใจ แต่ก็เข้าใจว่าความมั่นคงเนี่ย นอกจากศรัทธาแล้วมันมั่นคง ผมคิดว่าแม่ชีอาจจะไม่มั่นคงในรู้อันนี้จริงๆอ่ะคือไม่คิดว่าอันเนี้ยคือที่สุด คือที่สุดของการพ้นทุกข์ที่สุดของทุกสรรพสิ่ง ที่สุดที่มันเหนือทุกสิ่ง รวมถึงตัวเราทั้งหมดเนี่ย คือถ้าเรามั่นคงในธรรมไม่เกิดไม่ดับแล้วเนี่ย มันเป็นอะไรที่ไม่ต้องปฏิเสธอีก ทำไมผมถึงกล้าพูดอย่างนี้เพราะว่าตอนที่อยู่ที่ยุโรปเนี่ยผมพูดกับองค์ตาหลายรอบต่างกรรมต่างวาระมากว่า ท้ายที่สุดของพ่อแม่ครูอาจารย์ทุกท่านน่ะ ตั้งแต่หลวงปู่ ว่าเนาะท่านก็พูดสมัยตอนที่หลวงตาป่วยทำไม่เกิดไม่ดับ ท่าน พุทธาหลวงปู่พุทธาท่านพูดอย่างนี้ชัดเจนมาก ทุกคนลงที่ทำให้ลงสุดท้ายนี่คือคนที่ตอกหัวตะปูลงลิ่มเลยคือหลวงปู่สุเมโธ พูดถึงสิ่งทำที่ไม่เกิดไม่ดับเป็นการตอกย้ำตอกหัวตะปูคือมันเป็นการย้ำมันความมั่นคงอ่ะมั่นคงและศรัทธาในรู้ มันเป็นอะไรที่ไม่งอนแง่นคลอนแคลนในสิ่งเหล่านี้มันการดำรงชีวิต ในปัจจุบันมันก็คือ เขาเรียกว่าตรงนี้ไม่ต้องมาพูดกันอีกแล้ว ไม่ต้องพูดเรื่องทางทางไม่มี เหตุที่ไม่พูดเรื่องทางเพราะทางมันไม่มี เนื้อออกไหมมันไม่มีทางนั้นไม่ต้องไปหาทางเมื่อไหร่ก็หาทางมันก็เป็นสังขารแหละก็ เขาเข้าใจเป็นอย่างนั้นไปเลยมันก็เป็นแค่ตรงนั้น มันก็เลย ยังไงอ่ะมันก็อยู่กับอย่างเงี้ย คือสิ่งที่เราไปรอบนี้ที่ดีมากๆก็คือเหมือนที่องค์ตาบอกว่าเป็น intern อ่ะผมเป็นหมอ intern ที่ไปเรียนรู้ของจริงเรียนรู้ของจริงเรียนรู้ของจริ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 งทุกอย่างจริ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 งเฮ้ยมันจริงจริงจริงมันไม่ต้องมาพูดแล้วว่าอะไรที่ไม่จริงมันเพราะจริงหมดอย่างเงี้ย มีประโยคนึงที่หลวงปู่สุเมโธพูดไว้ท่านพูดไว้ดีมาก ท่านพูดบอกว่าที่หลวงตาเมื่อกี้ท่านพูดว่า หลวงปู่สุเมโธว่าโอ้โหท่านใช้เวลาหลายปีมากตั้งแต่พบใจ พบธรรมเนี่ยกว่าจะถึงใจถึงพระนิพพานเนี่ยโอ้โหเป็นเวลานานมากซึ่งหลายๆองค์ก็จะเป็นแบบนั้น ท่านพูดบอกว่า ท่านก็มั่นคงในธรรมไม่เกิดไม่ดับเนาะที่เป็นความสงบเงียบแต่ทำไมอย่างที่หลวงตาว่าทำไมทำไม่เกิดไม่ดับไปไปมามาไปไปมามาเดี๋ยวสงบเดี๋ยวไม่สงบอะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็ไปเจอตัวท่านเองนั่นแหละ ที่เป็นผู้สงสัยที่เป็นเกิดดับแล้วไป พิจารณาทำไม่เกิดไม่ดับแต่จริงๆแล้วทำไม่เกิดไม่ดับมันก็เป็นไม่เกิดไม่ดับอยู่นั่นแหละเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบเนี้ยมันเป็น คือมันเหมือนกับ มั่นคงในธรรมไม่เกิดไม่ดับเพราะท่านรู้ว่า ธรรมไม่เกิดไม่ดับมันต้องมั่นคงมันต้องไม่เกิดไม่ดับจริงๆตามชื่อเขาเลยอ่ะตามชื่อเขาเลยอ่ะ อย่างเงี้ยแล้วก็เป็นธรรมที่มีแต่รู้ <laughs> อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันมั่นคงไงท่านมั่นคงไงไม่ท่านไม่มั่นคงนะท่านก็ต้องไปหาต่อถูกไหม ท่านต้องไปหาต่อเฮ้ยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายท่านมั่นคงในธรรมไม่เกิดดับท่านถึงเห็นว่าอ๋อที่แท้ตัวท่านเองต่างหากที่
ไม่มั่นคง
ไม่มั่นคง นี่มันเลยกลับกันพอจบตรงนั้นก็ท่านก็ ไม่มีข้อสงสัยแล้วก็ไม่ต้องไปถามใครอีกอย่างเงี้ยครับมันก็คือบอกว่าศรัทธาและมั่นคงในรู้ก็แต่สุดท้ายท่านก็ปล่อยตัวที่มั่นคงไปด้วยเนาะ ไม่มีผู้ที่ มั่นคงไม่มีผู้ที่ศรัทธามันไม่มีผู้นั้นอยู่แล้วมันมีแต่ โดยตัวเขาเองอ่ะเขาศรัทธาตัวเขาเองและมั่นคงในตัวเขาเองอ่ะในความไม่เกิดไม่ดับนั้นเป็นลักษณะอย่างนั้น เข้าใจว่าน่าจะเป็นประเด็นนั้นมากกว่าแม่ชีเพราะว่า แต่ตอนนั้นแม่ชีก็เข้าใจโอ้โห ผ่าน ศึกมากัน <laughs> เดือนกว่า
คือเบื้องหลังอะเบื้องหลังที่ท่านมั่นคงในธรรมไม่เกิดไม่ดับที่เป็นไซเลน ท่านก็อธิบาย ว่า ท่านเคยพบ silent เนี่ย silent nature คือไอ้ใจที่สงบเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่สงบของเขาเองไม่ใช่ว่าเราไปทำให้สงบนะ มันเป็นความสงบเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเนี่ย มันท่าน ก็ไปพบธรรมที่ใจอ่ะที่เป็น silent ที่เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติสงบโดยธรรมชาติไม่ใช่ไปปรุงแต่งให้สงบ เป็นความสงบโดยการไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่หลงสังขารเนี่ยก็จะเป็น silent แต่ พอสงบเสร็จแล้ว เดี๋ยวความสงบมันหายไป silent มันหายไป หายไปด้วยการที่ว่าไปหลงสังขารไปสงสัยไปดิ้นรนไปค้นหา ไปพยายาม เอ้าความสงบก็หายไปท่านเลยเอ้า เฮ้ย ไอ้ silent ที่เป็นความสงบเนี่ยมันไม่เที่ยงนี่หว่า มันไม่ใช่เป็นอมตะ มันเกิดดับได้ ท่านก็เลยไปยิ่งดิ้นรนค้นหาใหญ่เลย ยิ่งไปดิ้นรนค้นหาตัวอื่นที่ไม่ใช่ความสงบ ใจที่เป็นความสงบที่เป็น silent โดยธรรมชาติ แล้วก็ท่านยิ่งดิ้นรนค้นหาเนี่ยท่านยิ่งออกห่างไกล จาก silent ออกไปเรื่อยแล้วถ้าการโทษว่าไอ้ silent เนี่ยมันไม่อมตะ ถ้าเป็นเลยไปแสวงหาธรรมที่เป็นอมตะแต่พอท่านขนาดจิตใดที่ท่านเนี่ยที่หลงสังขาร ของมันเองด้วย ไม่ใช่ตั้งใจจงใจเจตนาพยายามที่จะสิ้นหลงสังขารคือมันสิ้นหลงสังขารด้วยความรู้ความเห็นละความเข้าใจ แล้วก็รู้จักใจแล้วมันสิ้นหลงสังขารของมันเอง ใจมันก็เป็นความสงบของมันเองกลับมาที่สงบที่อันเดิมอีกก็เป็น silent ที่เป็นสงบเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติอีกอนาคตเขตไม่ได้อีก แล้วก็หลุดไปอีก อ้าว เฮ้ย silent นี่ก็ไม่เที่ยงอีก <laughs> ไม่เที่ยงถ้าเกิดวนอยู่ตรงนี้หลายรอบหลายปี เราว่านะ วนอยู่หลายปี แล้วก็หายไป สุดท้าย ท่านวนไปหาโดยกรรมวิธีอื่นๆด้วยรูปแบบอื่นๆด้วยอะไรด้วยเหตุผลด้วยตรรกะอะไรต่างๆพอมันขนาดจิตที่มัน สิ้นหลงสังขารก็กลับมาที่ silent nature คือธรรมชาติที่ เงียบสงบสงัดเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติของมันเองมันเป็นของมันเองเมื่อสิ้นหลงสังขาร ในขณะจิตนั้น อ้าว เฮ้ย วนไปวนมาก็มาจบแค่ตรงเนี้ยวนไปวนมาจบตรงนี้แล้วท่านก็เลยมาพบความจริงว่า ธรรมชาติไอ้ silent น่ะมันไม่ได้หายไปหรอกมันไม่ได้เป็นสิ่งเกิดดับ แต่เพราะว่าท่านเนี่ยตัวท่านเองอ่ะ ที่ยึดถือเป็นตัวเป็นตนแล้วเอาตัวเองไปดิ้นรนค้นหามันเลยมาบังมากลบ silent nature คือธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับยังเป็นอมตะไม่เกิดไม่ตายที่เป็น silent เป็นธรรมชาติที่เงียบสงบสงัดเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่เป็นอมตะแต่มันไม่ได้หายไปไม่ได้เกิดดับแต่ท่านเองอ่ะตัวเราที่ไปยึดเป็นตัวเองขณะจิตนั้นแล้วก็ไปดิ้นรนค้นหา ไปหาความเป็นอมตะธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายอย่างเป็นอมตะธรรมที่เที่ยงแท้นิพพานเที่ยงแท้ สุดท้ายมันก็มากบมาบังเหมือนเมฆทุกทางที่ทุกขณะจิตที่ท่านดิ้นรนค้นหาด้วยกิเลสตัณหาเนี่ยมันก็ เป็นเมฆมาบัง เมฆมาบังใจเรื่อยไป อ้าวพอเมฆหายไปก็กลับมาเป็นใจ อีกแล้วอ้าวกลับมาเป็นใจเดี๋ยวเมฆก็บังอีกแล้วก็ไม่รู้ตัวทีว่ามันไม่ได้หายไปใจมันเหมือนกับพระอาทิตย์หรือพระจันทร์มันเป็น15 ค่ำมันไม่ได้หายไปแต่มันเพราะเมฆมาบังก็ไม่เข้าใจไปโทษใจว่ามันหาย ว่าไม่ใช่เป็นอมตะแต่ไม่โทษเมฆ จนกระทั่งมาเห็นว่ามันไม่ได้หายไปใจที่เป็น silent nature ที่เป็นหนึ่งเดียวธรรมชาติไม่ได้หายไปแต่มันเพราะเมฆมาบังก็เพราะว่าตัวท่านเองเนี่ยที่ไปดิ้นรนค้นหา นิพพานอย่างอื่นที่ไม่ใช่ใจ สุดท้ายท่านก็มาพบใจก็มาอยู่กับใจเป็นใจหนึ่งเดียวที่เป็นอมตะคือเป็นใจก็คือธาตุรู้ไม่ใช่ว่าเป็นใจว่างนะก็คือเป็นธาตุรู้แจ้งแล้ว แล้วก็เป็นใจจริงๆที่ไม่มีผู้ยึดถือสังขารไม่หลงสังขารไม่หลงไปดิ้นรนค้นหาแล้วแล้วก็ไม่มีผู้มายึดใจอีกก็คือเป็นใจที่ไม่มีเมฆบังตลอดกาลอย่างเป็นอมตะ ก็คือเข้าถึงความจริง คือไม่มีตัวท่านสุเมโธที่ไปบังอีกแล้ว ไม่มีตัวท่านเป็นสุเมโธที่เป็นสังขารปรุงแต่งไปบังใจอีกแล้วไปบังใจเปรียบเหมือนพระอาทิตย์พระจันทร์เป็นเมฆไปบังพระอาทิตย์พระจันทร์อีกแล้ว เพราะไอ้ตัวท่านเองนี่เนี่ยสุเมโธนี่เนี่ยตัวท่านเองเนี่ยเป็นผู้ไปบังแต่ท่านทุบไม่เข้าใจตรงนี้ตอนแรกท่านหลงไป แล้วจนกระทั่งท่านมาพบมันบ่อยๆท่านก็เลยลงแก่ใจว่าแท้จริงอ่ะ ใจไม่เคยหายไปเหมือนพระอาทิตย์พระจันทร์เพ็ญไม่เคยหายไปไอ้ที่บางคือความคิดความรู้สึกเป็นตัวเองแล้วไปดิ้นรนค้นหาแต่ละขณะจิตก็ไม่เมฆก็บังมันไม่ได้หายไปแต่เมฆเป็นเพราะเมฆมาบังแต่ละขณะจิตพอถ้ารู้ความจริงอย่างนี้ท่านจึงรู้ว่าสุเมโธเป็นแค่สังขารปรุงแต่งมันไม่ได้เป็นนิพพานได้หรอก มันก็คือมันเป็นสังขารปรุงแต่งเป็นสังขารปรุงแต่ง มันเป็นของตายแต่ใจแท้ๆมันเป็นอมตะไม่เกิดไม่ตาย แต่ก็เลยเป็นใจแท้ๆที่ไม่มีผู้ยึด อันนี้ท่านก็ไม่ได้อธิบายเหมือนลักษณะอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าจะ อธิบายคลาดเคลื่อนป่าต้องขออภัยท่านแต่เราว่าต้องอย่างนี้แหละ ในความเห็นเราที่ฟังที่คุยกับท่าน ใช่ไหมอย่างเงี้ยมันก็จะขยายความให้พวกท่านเข้าใจขึ้น ว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่าไอ้ใจแท้ๆทำที่เป็น silent nature เป็น เสียงเงียบเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติใจกับเสียงเงียบเป็นหนึ่งเดียวธรรมชาติเป็นอันเดียวกันแล้วก็แต่เมื่อไหร่ที่ท่านกลายไปเป็นตัวท่านมันก็จะเป็นเมฆมาบัง มันของไอ้แม่ชีวิเวกอ่ะแม่ชีวิเวกชอบเข้าไปติดอยู่ในเสียงเงียบแล้วก็ปฏิเสธเสียงดังในใจตนแล้วก็ปฏิเสธเสียงดังในโลกนี้แล้วคอยเข้าไปอยู่กับเสียงเงียบอันเนี้ยมันเลยเอาตัวเองอ่ะเข้าไปบังใจ เข้าใจเนาะแม่ชีปุ๊บเนี่ยเราตั้งเหตุแล้วผลเราพยายามจะพูดจะพยายามวิเคราะห์สังคายนาให้พวกท่าน มันจะได้ที่อะไรนะ clearing มันจะได้ clearing จริงๆอ่ะมันจะได้ไม่มีอะไรอ้าวพีทว่าไงอ่ะ
กราบขอโอกาสหลวงตา คุณหมอนิเวศแล้วก็ กราบสวัสดีคุณแม่ชีทุกท่านนะคะกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ก็เคลียร์ค่ะหลวงตา
Clear cut clear cut
หลายรูปแบบเจ้าค่ะมีแต่ปัจจุบันขณะ
สาธุ
ที่จะรู้ทุกอย่างรู้สังขารตามความเป็นจริงเจ้าค่ะ
อัน ความรู้ความเข้าใจ ณเวลานี้เพิ่มกว่าตอนที่ไป ยุโรปแล้วก็ไปเมื่อเย็นนี่ไหมไปนั่งคุยเมื่อเย็นไหมตอนเนี้ยในเวลาเนี้ย
ณเวลานี้เหรอเจ้าคะณเวลานี้ก็ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานเจ้าค่ะ ทุกอย่างที่ปรากฏในใจ ทั้งภายในและภายนอกทุกอย่างเป็นสังขารหมดเลยเจ้าค่ะหลวงตา
ใช่ใจเป็นใหญ่ใจประธานใจสำเร็จที่ใจ
สำเร็จที่ใจเจ้าค่ะ
สำเร็จที่ใจ ไม่เป็นสำเร็จที่สังขารสำเร็จที่ใจ
ใช่เจ้าค่ะ
ไอ้อะไรมโนบุพพังกยาธรรมามโนเศรษฐามโนมยา
เจ้าค่ะ ในทุกปัจจุบันขณะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ก็ไม่จะได้ไม่เลอะเลือนอีกไม่หลงลืมไม่หลงลืมใจ
ค่ะ เจ้าค่ะ
ไม่เลอะเลือนใจ แต่ไม่ใช่ว่า ไอ้อย่างที่เขาสอนกันใน YouTube อะไรเนี่ยไอ้จีเก๋ก็ยัง ติดในรูปแบบนี้ยังติดอยู่ในนี่คือชำเลืองดูใจให้มันว่าง เมื่อไหร่ชำเลืองดูใจของเราใจเราว่างเราเป็นนิพพานเราเป็นอรหันต์นะ แต่ตรงนี้ก็ยังไม่ชีเก๋ก็ยังติดอยู่ตรงนี้ว่าเอาตัวเราไปชำเลืองดูใจเราเอาตัวเราไปมองดูใจเราเมื่อไหร่ในใจเราว่างเมื่อนั้นเราเป็นอรหันต์ ใจเราเป็นนิพพาน อันนี้ก็คือไปฟังไอ้คำสอนผิดๆแบบนี้มาแล้วมาติดอยู่ในจิตแล้วก็เลยแก้ไม่ตก ก็ยังปฏิบัติโดยที่ยืนพื้นที่ตัวเรา แต่ไม่เห็นความไม่เกิดไม่ดับในตัวเรา ไอ้ตัวเราจริงๆไม่มีเป็นแค่ความคิดปรุงแต่งเป็นตัวเราแต่ไอ้ความคิดปรุงแต่งเป็นตัวเราของเราเนี่ยมันมีธรรมไม่เกิดไม่ดับอยู่ในนั้น ด้วยความรู้แจ้งจากใจจริงๆเหมือนท่านสุเมโธแล้วพอเอาตัวเรามาบังทีไรก็เอาเมฆมาบังอ้าวพอเมฆหายไปก็กลับไปเป็นใจที่เหมือนพระอาทิตย์ประจันทร์เป็น15 ค่ำสว่างสวัยขึ้นมาอีกเป็นประภัสสลังจิตตังจิตเดิมแพ้ประภัสสรขึ้นมาได้อีก กลับมาเป็นใจอีก ใจที่บริสุทธิ์อีกอ้าว เดี๋ยวก็พอตัวเราไปบังเป็นเมฆอีกก็ไม่เห็นทันทีว่าไม่ใช่ทำเขาเกิดตายแต่ ทำก็เป็นทำให้เกิดไม่ตายใจแท้บริสุทธิ์มันทำให้เกิดไม่ตายแต่เราได้ความเป็นเราแต่ละขณะจิตมัน เอาเราไปเหลือบดูใจให้มันว่างขณะจิตนั้นก็เอาเมฆมาบังเอาเราไปเหลือบดูใจเราว่างหรือยังอีกขณะนั้นก็เอาเมฆมาบังไม่ใช่เป็นใจหรอกเอาเมฆมาบังใจซะทำให้ไม่เห็นใจ เนี่ย มันปฏิบัติตรงกันข้ามไม่ใช่เกมปฏิบัติตรงกันข้ามเราเข้าใจผิดอย่างตรงกันข้ามอยู่ในจิตยังเข้าใจผิดอยู่ในจิต มันก็กลายเป็นว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันจะยึดถือที่ผิดๆแล้วคอยมองดูใจตัวเองตลอดเราว่างไม่ว่าง มันไม่ได้เห็นความไม่มีในความมี ไอ้มีความคิดความรู้สึกเป็นตัวเราของเราเนี่ยมันเห็นความไม่มีในความมีคือความไม่มีความปรุงแต่งในความปรุงแต่ง ตรงนี้ มันต้องเห็นจากใจจริงๆรู้จากใจไม่ใช่ใช้สมองคิดหรือใช้ความจำจากคนอื่นพูด เข้าใจเนาะ
เข้าใจเจ้าค่ะ
ชัดเจน ถึงใจต้องเห็นจริงๆจากใจ
ชัดเจน เจ้าค่ะ